สวัสดีครับพบกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่ถึง1อาทิตย์แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาขอทักทายทุกท่านนะครับด้วยหวยตัวหนึ่งนะครับที่คนถามถึงมากๆนะครับ จะเป็นตัวไหนไม่ได้นะครับผม นอกจากซอยอารีนะครับผมเป็นหวยซองนะครับผม นะครับ คนถามถึงเยอะมากๆครับผมก็ มีแต่ผลงานนะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดของวันที่17ธันวาคม 2558 นะครับแล้วก็30ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผม นะครับในงวดของวันที่17นะครับธันวาคมนะครับก็เข้า เลขเด่นนะครับแล้วก็เป็นโต๊ดนะครับ552นะครับออก255นะครับผมเลขเบิ้ลนะครับผม แล้วก็ในงวดของวันที่30ธันวาคมนะครับผมออกเลขเด่นนะครับเลข7นะครับเข้านะครับ เลข ท้าย2ตัวรางวัลที่1ก็เข้านะครับผม3ตัวก็ยังเข้านะครับผมถือว่าแม่นมากๆนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับผมให้คนถามถึงซอยอารีมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มานะครับขออัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบไว้ก่อนนะครับผมแต่ถ้ามาเมื่อไหร่นะครับผมเราจะอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับซอยอารีนะครับผม วันนี้นะครับผม เราจะมาพูดถึง ชื่อตอนนะครับผม ความจริงของหวยเดลินิวส์นะครับ นะครับ งวดวันที่17มกราคม2559นะครับผมทุกท่านรออยู่หรือเปล่านะครับหวยหนังสือพิมพ์นะครับ บางท่านชอบหวยไทยรัฐนะครับบางท่านชอบหวยเดลินิวส์นะครับผม ช่วงหลังๆนะครับเท่าที่ได้ลองวิเคราะห์ดูนะครับหวยเดลินิวส์นะครับค่อนข้างที่จะแม่นกว่าหวยไทยรัฐนะครับสถิติหลังๆนะครับผม แต่ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รอหวยเดลินิวส์อยู่นะครับ ขอบอกนะครับว่า ไม่ต้องรอแล้วนะครับหลายท่านอาจจะรู้สาเหตุนะครับว่าเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ปกติแล้วนะครับผมหวยเดลินิวส์นะครับจากที่เก็บข้อมูลมานะครับผม ตัวเลขนะครับที่ให้ออกมานะครับมันจะเป็นเลขเด่นประจำวันนะครับซึ่งมาจากสูตรไหนตัวนี้ยังไม่ทราบนะครับผมแต่ ถ้าเกิดว่าหวยออกวันอาทิตย์นะครับผม ก็จะเป็นเลขชุดเดียวกันหมด นะครับผมสังเกตได้นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับในรอบปี 2558 ที่ผ่านมานะครับมีอยู่4งวดด้วยกันนะครับผมก็คืองวดของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ1มีนาคม16สิงหาคมแล้วก็1พฤศจิกายนนะครับนะครับดูที่เลขเด่นนะครับ เลขเด่นมีเลข1กับเลข2เหมือนกันนะครับของทุกงวดนะครับแล้วก็ถ้าดูตามแถวนะครับก็1 8 5 2 9แล้วก็36นะครับแถวที่คือแถวที่3นะครับผม นะครับผมเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือวันอาทิตย์นะครับเราจะมาไล่เรียงดูในแต่ละวันที่หวยออก ในแต่ละงวดนะครับผม ต่อไปวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จะมีงวดของวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ16มีนาคมแล้วก็16พฤศจิกายนนะครับผม เลขเด่นมี2ตัวเช่นเดิมครับ มี2แล้วก็มี3ที่เป็นเลขเด่นนะครับผมแล้วก็แต่ละแถวนะครับแถวที่1 2 9แถว2 6 3 0แล้วก็แถว3 7 4นะครับผมเหมือนกันหมดนะครับนี่คือวันจันทร์นะครับผม ในวันอังคารนะครับผมก็จะมีเลขเด่นคือเลข4กับเลข3นะครับ ตามแถวนะครับก็จะเป็น40นะครับ731แล้วก็58นะครับผม ถ้าเกิดว่าในวันอังคารนะครับผมก็จะมีอยู่4งวดด้วยกันนะครับในปี 2558 นะครับ ไอตัวแรกนะครับผมเป็นงวดของวันที่30ธันวาคม 2557 นะครับนี่ไม่นับนะครับแต่ว่า เอามาให้ดูนะครับเพื่อที่จะ confirm นะครับว่า ในปี 2557 นะครับกับปี 2558 ชุดตัวเลขก็ยังเหมือนกันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าในปี 2559 ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม นะครับลองดูกันต่อไปนะครับ ในวันพุธนะครับวันพุธก็จะมีเลขเด่นนะครับคือเลข4กับเลข5นะครับผมก็จะมีอยู่4งวดครับ1เมษายน1กรกฎาคม16กันยายนแล้วก็30ธันวาคมนะครับ ในแต่ละแถวนะครับก็จะเป็น4 1นะครับ3 5 2แล้วก็6 9นะครับผม นะครับ ต่อไปครับวันพฤหัสบดีนะครับ เลขเด่นนะครับ คือ5กับ6นะครับ2ตัวเช่นเดิมนะครับผม ก็จะมีงวดของวันที่16เมษายน16กรกฎาคมนะครับ1ตุลาคมแล้วก็17ธันวาคมนะครับผม ในแต่ละแถวนะครับก็จะเป็น52 963แล้วก็07นะครับผม ก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อไปครับวันอะไรครับวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์มีแค่2งวดเท่านั้นเองในปี 2558 นะครับผม เลขเด่นนะครับผม ก็จะเป็น6กับ7นะครับสำหรับวันศุกร์นะครับผม นะครับ2งวดก็คือ16มกราคมแล้วก็16ตุลาคมนะครับ ก็จะมี ตามแถวนะครับก็จะเป็น6 3 0 7 4แล้วก็81นะครับผม นะครับ ต่อไปครับวันเสาร์นะครับวันสุดท้ายนะครับผม วันเสาร์ก็จะมีอยู่3งวดนะครับก็จะเป็นงวดของวันที่2พฤษภาคมวันที่16พฤษภาคมแล้วก็วันที่1สิงหาคมนะครับผม เลขเด่นนะครับก็จะมีเลข6กับเลข8นะครับผมแต่ละแถวก็จะเป็น6 4นะครับคือแถวที่1นะครับผม แถวที่2ก็จะเป็น1 8 5นะครับแถวที่3ก็จะเป็น39เช่นเดิมนะครับผม สำหรับงวดของวันที่ 17 มกราคมนะครับ 2559 นะครับออกวันไหนครับ อ๋อสีแดงแบบนี้ชัดเจนครับผมออกวันอาทิตย์นะครับ นะครับผม ไม่ต้องรอแล้วนะครับผมไม่ต้องรอแม่จำเนียนแล้วนะครับผมเพราะว่า ข้อมูลมันมีอยู่แล้วนะครับผม หลายท่านอาจจะเห็นนะครับผมว่าตัวนี้นะครับออกมานะครับเดลินิวส์17 มกราคม 2559 นะครับผม หลายคนอาจจะมองว่าปลอมนะครับ ถามว่าปลอมไหม จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่มาจากแม่จำเนียนจริงๆก็ได้นะครับผมแต่ข้อมูลไม่ปลอมแน่นอนนะครับเพราะว่า เดลินิวส์ใช้กำลังวันที่ เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าออกวันเดียวกันนะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์ ก็จะเป็น pattern แบบเดียวกันแบบนี้เลยนะครับผมก็คือ เลขเด่นนะครับ2ตัวก็จะมีเลข1กับเลข2นะครับ2ตัวนะครับผม แล้วก็แต่ละแถวนะครับแถวที่1ก็จะมี18นะครับ แถวที่2ก็จะมี5 2 9นะครับแถวที่3นะครับก็จะมี36นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ปลอมไม่ปลอมไม่ต้องไปสนใจนะครับผมแต่ชุดข้อมูลมันคือของจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีก็ได้นะครับผมวันที่ประมาณวันที่15นะครับผมน่าจะรู้นะครับ แม่จำเนียนน่าจะออกมาแล้วครับวันที่15นะครับผม เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าตรงตามนี้ 100% นะครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับที่ชอบ หวยเดลินิวนะครับดูไว้เป็นแนวทางได้เลยนะครับผม นะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ข้อมูลนะครับจากหวยเดลินิวนะครับผมแล้วก็ข้อมูลจากแม่จำเนียนนะครับที่เขา นำข้อมูลนะครับมานำเสนอให้แก่เราได้ทราบนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอย่างสูงนะครับผู้ติดตามชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับผม นะครับผม สำหรับครั้งต่อไปนะครับเราจะมาเจอกันนะครับในการจับตัวเลขหนังสือพิมพ์กันนะครับก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมปกติแล้วนะครับ เลขหนังสือพิมพ์เดลินิวจะค่อนข้างแม่นนะครับผมจากที่เราได้วิเคราะห์กันนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับลองกลับย้อนไปดูในงวดที่ ผ่านมาก็ได้นะครับเราได้วิเคราะห์ตัวเลขหนังสือพิมพ์เทียบกันนะครับก็จะมีทั้งไทยรัฐนะครับแล้วก็จะมีทั้งหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับหวยจากไทยรัฐแล้วก็หวยเดลินิวเราวิเคราะห์เปรียบเทียบกันนะครับผมก็ปรากฏว่า หวยเดลินิวนะครับแม่นกว่านะครับผม แต่นะครับ <laughs> ในงวดล่าสุดนะครับก็คือ30 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับไม่มีหนังสือพิมพ์ตัวไหนเข้าเลยนะครับผม เป็นอะไรที่พลิกโผมากนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับก็ต้องมาลองลุ้นกันนะครับว่าหวยหนังสือพิมพ์นะครับจะกลับมาเปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับผมก่อนจากกันนะครับผม ฝากติดตามนะครับเลขเด็ดกระแสดังด้วยนะครับผมสามารถกดติดตามได้ที่ตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น subscribe นะครับผม นะครับผมก็ เรามาเก็บข้อมูลกันนะครับผมงวดนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะครับผมสู้ๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับผมสวัสดีครับ